จะเป็นยังไงครับถ้าเกิดมีบริษัทหนึ่งที่อยู่ใจกลางของการปฏิวัติ AI เลยนะ โตแบบก้าวกระโดดมาก รายได้ก็พุ่ง แต่พอเราไปเปิดดูบัญชี กลับขาดทุนอยู่หลายร้อยล้านดอลลาร์คำถามคือ นี่มันโอกาสทองหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่ฟองสบู่ลูกใหญ่ที่รอวันแตกกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับกับบริษัทที่ชื่อว่า CoreWeave หรือในชื่อหุ้น CRWV เราจะมาวิเคราะห์กันในมุมของการลงทุนแบบเน้นคุณค่านะครับ เพื่อเห็นภาพทั้งหมดเลยว่า เบื้องหลังเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเนี่ย พื้นฐานมันแข็งแกร่งจริงหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก ๆ เพราะว่า CoreWeave เนี่ยกำลังอยู่ในอุตสาหกรรมที่ต้องบอกว่าร้อนแรงที่สุดในทศวรรษนี้เลยก็คือ AI แต่การเติบโตเร็ว ๆ แบบนี้เนี่ยนะคะ มันก็มักจะมาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงมาก ๆ เป็นเงาตามตัวเลยค่ะ การวิเคราะห์แบบรอบคอบเลยสำคัญมาก ๆ
งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ CoreWeave นี้เขาทำธุรกิจอะไรกันแน่ครับ
ถ้าให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะคะ CoreWeave คือบริษัทที่ให้บริการโครงสร้างพื้นฐาน Cloud สำหรับ AI ค่ะ
AI Infrastructure
ใช่ค่ะ พูดง่ายกว่านั้นอีกก็คือ เขาให้เช่าพลังการประมวลผลประสิทธิภาพสูง โดยเฉพาะ GPU
GPU หรือ Graphics Processing Unit ที่เราคุ้นกันในวงการเกม
ใช่ค่ะ ซึ่งเจ้า GPU เนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นพระเอกของเรื่องทั้งหมดเลย ถ้าไม่มีสิ่งนี้นะคะ การปฏิวัติ Generative AI ที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้
เอ๊ะ ทำไมล่ะครับ ในเมื่อคอมพิวเตอร์ทั่วไปมันก็มี CPU อยู่แล้ว ทำไม GPU ถึงสำคัญขนาดนั้น
ลองนึกภาพตามง่ายๆนะคะ CPU เนี่ยก็เหมือนศัลยแพทย์มือหนึ่งเลยค่ะ เก่งมากผ่าตัดซับซ้อนได้ แต่ทำได้ทีละเคส
ครับ
ในขณะที่ GPU เนี่ยเปรียบเหมือนกองทัพพยาบาลเป็นพันๆคน ที่สามารถฉีดยาพื้นฐานให้คนไข้ได้พร้อมๆ กันทีเดียวเลย งาน AI โดยเฉพาะการ train โมเดลใหญ่ๆเนี่ยค่ะ มันไม่ได้ต้องการความซับซ้อนในหนึ่งคำสั่ง แต่มันต้องการการคำนวณง่ายๆ ซ้ำๆกันเป็นล้านๆครั้งพร้อมกันซึ่งนี่แหละคืองานที่ GPU ทำได้ดีกว่า CPU แบบเทียบกันไม่ติดเลย
โอ้โห เห็นภาพเลยครับ ชัดมาก เท่ากับว่า CoreWeave ก็คือคนที่มีกองทัพพยาบาล ให้บริษัท AI เช่าไปใช้งานนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งข้อมูลพื้นฐานก็คือ บริษัทนี้ก่อตั้งปี 2017 แล้วก็เพิ่งเข้าตลาดหุ้น NASDAQ ไปเมื่อ 28 มีนาคม 2025 ที่ผ่านมานี่เอง ราคาเปิดตัวตอนนั้นอยู่ที่ 40 ดอลลาร์
ใช่ค่ะ แล้วแพลตฟอร์มหลักของเขาที่ชื่อ CoreWeave Cloud เนี่ย ก็ไม่ได้มีแค่ GPU ให้เช่านะคะ มันคือระบบที่ค่อนข้างครบวงจรเลย มีตั้งแต่ Compute ที่มีทั้ง GPU และ CPU มีระบบจัดการศูนย์ข้อมูล ระบบจัดเก็บข้อมูลความเร็วสูง ไปจนถึงซอฟต์แวร์จัดตั้งคลังโมเดล AI เลยค่ะ
ทีนี้มาถึงประเด็นที่ผมว่ามันน่าสนใจมาก ๆ เลย คือได้ยินมาว่าเส้นทางของบริษัทนี้ไม่ได้เริ่มจากธุรกิจ AI ตั้งแต่แรกเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ และนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องราวของ CoreWeave มันมีมิติที่ลึกขึ้นเยอะเลย เดิมทีนะคะ พวกเขาเริ่มต้นจากการเป็นหนึ่งในผู้ขุดคริปโตเคอเรนซีรายใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนือเลยนะ
อ้าว จากขุดคริปโตเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ผู้บริหารเขามองเห็นว่ากระแส AI กำลังจะมา แล้วความต้องการ GPU สำหรับ AI เนี่ยมันจะมหาศาลกว่าตลาดคริปโตมาก เขาก็เลยตัดสินใจ pivot หรือว่าเปลี่ยนทิศทางธุรกิจครั้งใหญ่เลย หันมาทำ cloud สำหรับ AI แทน
ซึ่งก็เป็นการตัดสินใจที่ต้องบอกว่าเฉียบคมแล้วก็ถูกที่ถูกเวลาแบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ แต่มันไม่ใช่แค่โชคช่วยนะคะ สิ่งที่น่าสนใจในประเด็นนี้คือ ประสบการณ์จากการทำเหมืองคริปโตเนี่ยแหละค่ะ ที่กลายเป็นความได้เปรียบแบบที่หลายคนคาดไม่ถึง
ยังไงครับ
เพราะว่าพวกเขารู้วิธีจัดการฟาร์ม GPU ขนาดมหึมา ให้มันทำงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดมาตั้งนานแล้วค่ะ เขาเชี่ยวชาญเรื่องระบบระบายความร้อน การจัดการพลังงาน ซึ่งเป็นปัญหาที่ปวดหัวมากสำหรับธุรกิจสเกลนี้ มันคือความรู้เชิงปฏิบัติการที่คู่แข่งรายใหญ่อย่างพวก Hyperscalers ที่มาจากสายซอฟต์แวร์ อาจจะต้องใช้เวลาเรียนรู้นานกว่า
โห ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ แสดงว่าเขาไม่ได้โตมาเพราะโชคช่วย แต่มีรากฐานความเชี่ยวชาญเฉพาะทางอยู่แล้ว แล้วก็ขยายกิจการเร็วมากด้วยใช่ไหมครับ ตอนนี้เห็นว่ามีศูนย์ข้อมูลกว่า 30 แห่งแล้ว GPU ก็มากกว่า 250,000 ตัว
และที่สำคัญคือลูกค้าค่ะ ลูกค้าที่มาใช้บริการเนี่ยไม่ใช่รายเล็ก ๆ เลย การที่บริษัทสามารถไปปิดดีลกับลูกค้าระดับโลกอย่าง Microsoft หรือ Meta ด้วยสัญญามูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ได้เนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือที่สูงมากนะคะ
แต่ว่าการมีลูกค้ารายใหญ่ไม่กี่รายแบบนี้ มันก็เป็นดาบสองคมหรือเปล่าครับ คือถ้าวันหนึ่ง Microsoft บอกว่า โอเค ขอบคุณมาก แต่เราจะไปสร้างศูนย์ข้อมูลของเราเองแล้วนะ รายได้ของ CoreWeave อาจจะหายไปครึ่งหนึ่งเลยทันที
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะ และนี่คือหนึ่งในความเสี่ยงสำคัญที่เราจะคุยกันในรายละเอียดต่อไป แต่ถ้ามองในมุมข้อดีนะคะ การมีสัญญาระยะยาวกับลูกค้าเหล่านี้เนี่ย มันก็ช่วยสร้างรายได้ที่คาดการณ์ได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็เป็นเหมือนตราประทับรับรองคุณภาพที่ดึงดูดลูกค้ารายอื่น ๆ เข้ามาด้วย
แล้วแผนในอนาคตของเขาล่ะครับ มีอะไรที่น่าจับตาบ้างครับ
หลักๆ เลยคือการร่วมมือที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นกับ NVIDIA ค่ะ มีการประกาศแล้วว่าจะนำแพลตฟอร์มรุ่นใหม่อย่าง Rubin มาใช้ในปี 2026
โอ้โห ตัวใหม่ล่าสุดเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันสะท้อนว่าเขาเป็นพันธมิตรระดับต้นๆ ของ NVIDIA เลยนะ แล้วก็ยังมีแผนที่จะระดมทุนเพิ่มอีกประมาณ 2.3 พันล้านดอลลาร์ ผ่านสิ่งที่เรียกว่าหุ้นกู้แปลงสภาพ
อ๋อคำว่าหุ้นกู้แปลงสภาพนี่สำหรับคนที่ไม่คุ้นเคย มันคืออะไรล่ะครับ พอจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ไหม
ได้ค่ะ มันก็คือการกู้ยืมเงินรูปแบบหนึ่ง แต่ว่ามีออปชันพิเศษให้ผู้ให้กู้เนี่ย สามารถเลือกที่จะเปลี่ยนหนี้ก้อนนั้นเป็นหุ้นของบริษัทได้ในอนาคต แทนที่จะรับเงินคืนพร้อมดอกเบี้ย เป็นวิธีที่นิยมมากในบริษัทเทคโนโลยีที่กำลังโตค่ะ เพราะมันดึงดูดนักลงทุนที่เชื่อในอนาคตของบริษัท ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าเขาตั้งใจจะโตแบบก้าวกระโดดจริง ๆ
โอเคครับ เราเห็นแผนการเติบโตที่น่าตื่นเต้น มีเรื่องราวที่น่าสนใจ แต่ว่าในโลกของการลงทุนเหรียญมันมีสองด้านเสมอ พอเราพลิกมาดูอีกด้านหนึ่ง ความเสี่ยงที่มันซ่อนอยู่ใต้เรื่องราวสวยหรูนี่ มันใหญ่ขนาดไหนครับ โดยเฉพาะในมุมของนักลงทุนเน้นคุณค่า
เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญขึ้นมาเลยค่ะว่า ภายใต้การเติบโตระดับนี้มีอะไรที่เราต้องระวังบ้าง ซึ่งความเสี่ยงข้อแรกและอาจจะสำคัญที่สุดสำหรับนักลงทุนสาย VI ก็คือ การขาดทุนสุทธิอย่างมากค่ะ
ขาดทุน
ใช่ค่ะ แม้รายได้จะโตเร็วมาก แต่บริษัทยังไม่สามารถทำกำไรได้เลย ปีล่าสุดนี้ตัวเลขขาดทุนอยู่ราวๆ 8.24 ถึง 937 ล้านดอลลาร์เลยนะคะ
หู
นี่คือสัญญาณเตือนสีแดงตัวใหญ่ ๆ เลยค่ะ มันบอกเราว่าโมเดลธุรกิจนี้ยังต้องใช้เงินลงทุนมหาศาลเพื่อขับเคลื่อนไปข้างหน้า และก็ยังไม่ถึงจุดที่เลี้ยงตัวเองได้
พอฟังตัวเลขขาดทุนแล้วก็น่าตกใจเหมือนกันนะครับ หมายความว่าทุกๆ ดอลลาร์ที่หามาได้ ยังต้องจ่ายออกไปมากกว่านั้นเพื่อขยายกิจการ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันก็นำไปสู่ความเสี่ยงข้อที่ 2 ที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้เลย ก็คือการพึ่งพาลูกค้าไม่กี่ราย หรือ customer concentration risk ถ้าลูกค้ารายใหญ่รายใดรายหนึ่ง ลดการใช้งานลงเนี่ย กระทบหนักมากค่ะ
และในตลาดที่หอมหวานขนาดนี้ แน่นอนว่าคู่แข่งต้องน่ากลัวมาก
ไม่ใช่แค่น่ากลัวค่ะ แต่เป็นระดับอสุรกายเลย ตลาดนี้มีทั้ง AWS ของ Amazon Google Cloud แล้วก็ Microsoft Azure ซึ่งแต่ละรายเนี้ยเงินทุนเหมือนมหาสมุทรเลยค่ะ มีฐานลูกค้าเดิมอยู่แล้ว การแข่งขันดุเดือดมาก
คำถามคือ แล้วผู้เล่นที่เล็กกว่าอย่าง CoreWeave จะเอาอะไรไปสู้กับยักษ์ใหญ่เหล่านี้ได้ในระยะยาวครับ เขาอาจจะยอมขาดทุนเพื่อฆ่าคู่แข่งให้ตายไปเลยก็ได้นะ
นั่นคือคำถามพันล้านเลยค่ะ ซึ่งมันก็โยงไปถึงความเสี่ยงข้อที่ 4 คือธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่กินเงิน หรือ capital intensive อย่างมหาศาล
กินเงิน
ใช่ค่ะ มันเหมือนกับการวิ่งบนสายพานที่เร็วขึ้นเรื่อยๆ คุณหยุดวิ่งไม่ได้ แถมยังต้องวิ่งให้เร็วขึ้นทุกปี เพราะต้องลงทุนซื้อ GPU รุ่นใหม่ๆ ตลอดเวลา สร้างศูนย์ข้อมูลเพิ่ม ไม่อย่างนั้นก็จะโดนเหวี่ยงตกจากสายพานไปเลย
ฟังดูเหนื่อยน่าดูเลยนะครับ แล้วความเสี่ยงข้อสุดท้ายล่ะครับ
ข้อสุดท้ายคือความไม่แน่นอนของตลาด AI เองค่ะ การเติบโตทั้งหมดนี้มันตั้งอยู่บนสมมุติฐานว่า ความต้องการใช้ AI จะเพิ่มขึ้นตลอดเวลา ซึ่งตอนนี้มันก็ใช่ แต่ถ้าวันหนึ่งการพัฒนาเกิดถึงทางตัน หรือเกิดฟองสบู่ AI แตกขึ้นมาจริง ๆ ธุรกิจที่ลงทุนไปมหาศาลก็อาจจะเจอปัญหาใหญ่ได้ทันที
พอฟังความเสี่ยงทั้ง 5 ข้อแล้ว ชักจะเอ็นเอียงไปทางฟองสบู่แล้วนะครับเนี่ย ทีนี้ถ้าเราจะลองเอาหลักการของนักลงทุนเน้นคุณค่าอย่างวอร์เรน บัฟเฟตมาจับกับหุ้น CoreWeave จริง ๆ จัง ๆ เราต้องพิจารณาอะไรบ้างครับ โดยเฉพาะเรื่องคูเมืองหรือ moat
เป็นคำถามที่เข้าประเด็นที่สุดเลยค่ะ ถ้าเรามาวิเคราะห์ moat ของ CoreWeave จะเห็นว่ามันซับซ้อนเหมือนกันนะคะ ชั้นแรกคือการเป็นผู้เล่นรายแรก ๆ ที่โฟกัสตลาดนี้โดยเฉพาะทำให้มีความเชี่ยวชาญก่อนใคร ชั้นที่ 2 ก็คือความเชี่ยวชาญเชิงปฏิบัติการ ที่ได้มาจากการทำเหมืองคริปโตอย่างที่เราคุยกันไป และชั้นที่ 3 ที่อาจจะสำคัญที่สุด คือความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับ NVIDIA ค่ะ
ความสัมพันธ์กับ NVIDIA เนี่ย มันสร้างคูเมืองที่แข็งแกร่งได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ในสถานการณ์ปัจจุบันคิดว่าใช่นะคะ เพราะ NVIDIA คือผู้กุมชะตาของตลาดนี้เลย การที่ CoreWeave สามารถเข้าถึง GPU รุ่นล่าสุดได้เป็นกลุ่มแรก ๆ และในปริมาณมาก ถือเป็นความได้เปรียบที่ลอกเลียนแบบได้ยากมาก
อ๋อ
ลองคิดดูว่า NVIDIA อาจจะอยากสนับสนุนผู้เล่นเฉพาะทางอย่าง CoreWeave มากกว่าที่จะส่งมอบ GPU ทั้งหมดให้กับคู่แข่งที่กำลังพยายามพัฒนาชิป AI ของตัวเองขึ้นมาแข่งกับ NVIDIA โดยตรงก็ได้นี่ค่ะ
แต่คูเมืองที่ว่ามานี้ มันจะทนทานแค่ไหนครับ เมื่อต้องเจอกับ AWS หรือ Google ที่มีเงินทุนเหมือนมหาสมุทร
นั่นคือคำถามสำคัญที่สุดค่ะ คูเมืองของ CoreWeave ไม่ใช่เทคโนโลยีที่ลอกเลียนแบบไม่ได้ แต่เป็นเรื่องความเร็ว ความเฉพาะทาง และความสัมพันธ์ทางธุรกิจ ซึ่งทั้งหมดนี้ยังต้องพิสูจน์ตัวเองในระยะยาว และมันก็พาเราไปสู่หลักการที่สำคัญอีกข้อของ value investing ก็คือ margin of safety หรือส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย
สำหรับหุ้นที่ไม่มีกำไร โตเร็ว ผันผวนสูงแบบนี้ การจะหาส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยน่าจะท้าทายมาก
ท้าทายอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะนักลงทุนสาย VI แบบดั้งเดิม จะประเมินมูลค่าที่แท้จริงของบริษัทจากกำไรในปัจจุบัน แล้วซื้อในราคาที่ต่ำกว่านั้นมาก ๆ แต่กับ CoreWeave เราใช้ PE ratio ไม่ได้ เพราะยังไม่มีกำไร การประเมินมูลค่าต้องใช้แบบจำลองกระแสเงินสดในอนาคต ซึ่งมันเต็มไปด้วยสมมติฐานเยอะมากเลยค่ะ เกี่ยวกับการเติบโตในอีก 5-10 ปีข้างหน้า
แปลว่าถ้าสมมติฐานข้อใดข้อหนึ่งผิดเพี้ยนไป มูลค่าที่ประเมินไว้ ก็อาจจะผิดไปไกลเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ดังนั้น margin of safety สำหรับหุ้นแบบนี้ จึงแทบไม่มีอยู่เลยในความหมายดั้งเดิม มันกลายเป็นการลงทุนที่เดิมพันกับความสามารถของผู้บริหาร และเดิมพันว่าตลาด AI จะใหญ่พอที่จะทำให้บริษัทมีกำไรมหาศาลในอนาคตได้จริง ๆ
พอจะเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นมากแล้วครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาสรุปภาพทั้งหมดอีกครั้ง โอกาสของ CoreWeave ก็คือการเป็นผู้เล่นในสนามที่ใหญ่และเติบโตเร็วที่สุดแห่งยุคสมัย จุดแข็งก็คือความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง ความเร็วแล้วก็การเป็นพันธมิตรคนสำคัญของ NVIDIA แต่ในอีกด้านหนึ่ง ความเสี่ยงก็มีรอบตัวเลย ทั้งการที่บริษัทยังขาดทุนหนัก การแข่งขันที่รุนแรง แล้วก็การพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่ไม่กี่ราย
ใช่ค่ะ บทสรุปสุดท้ายคือ CoreWeave ไม่ใช่หุ้นคุณค่าหรือ value stock ในแบบที่เราคุ้นเคยกัน ไม่ใช่หุ้นปันผลหรือหุ้นที่มีกำไรมั่นคง แต่มันคือหุ้นเติบโตสูงหรือ growth stock ค่ะ มีศักยภาพที่จะโตแบบก้าวกระโดด แต่ก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงมากเช่นกัน ดังนั้นจึงเหมาะกับนักลงทุนที่ยอมรับความเสี่ยงได้สูง มีความเข้าใจในอุตสาหกรรม AI เป็นอย่างดี แล้วก็มองการลงทุนในระยะยาวมากๆ
มีคำเตือนอะไรที่สำคัญเป็นพิเศษสำหรับนักลงทุนที่สนใจหุ้นตัวนี้ไหมครับ
คำเตือนที่สำคัญที่สุดคือ อย่าตัดสินใจลงทุนเพียงเพราะเห็นว่าราคาหุ้นกำลังขึ้นแรง หรือเพราะมันอยู่ในกระแส AI แต่ต้องกลับไปที่พื้นฐานค่ะทำความเข้าใจธุรกิจ ความได้เปรียบและความเสี่ยงทั้งหมดที่แฝงอยู่อย่างถ่องแท้ เพราะความผันผวนเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยสำหรับหุ้นแบบนี้ ท้ายที่สุดแล้วนะคะคำถามอาจจะไม่ใช่แค่ว่า CRWV เป็นโอกาสทองหรือฟองสบู่ แต่อาจจะเป็นว่าในยุคที่ AI กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานใหม่ของโลก เราจะประเมินมูลค่าของผู้ขายพลั่วในยุคตื่นทองนี้ด้วยไม้บรรทัดแบบเดิมๆ ได้อีกต่อไปหรือไม่ นั่นคือคำถามที่นักลงทุนต้องขบคิดกันต่อค่ะ
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้กดติดตามช่อง TigerReview ไว้เลย และอยากให้ทำคลิปแบบไหน พูดเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วเจอกันในคลิปต่อไป